สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ช่องคิมคิสนะคะเย้ทุกคนคะขอเก็บน้ำแป๊บนึงนะคะ และในหัวข้อที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะทุกคนเราก็อาจจะมีเสียงกวนนิดหน่อยนะคะ ก็คือหัวข้อเพลงนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นการบอกนะคะทุกคนแบบหนึ่ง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 แล้วก็หนึ่งหนึ่งโอเคทุกคนคิมขออนุญาตถ่ายคลิปแบบอัดได้ทุกคนนะคะเพราะตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่สามารถอัดได้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่คิมได้ถ่ายกันเลยค่ะไป
แล้วก็ฝากช่องใหม่ของคิมด้วยนะคะ คือตั้งใจทำมาก ๆ เลยนะคะทุกคนบริการดีสุดๆเลยนะคะ ทุกคนฝากไปติดตามแล้วก็ไปสนใจสั่งซื้อได้นะคะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ ก็ฟรีนะคะทุกคน